ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
โจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมีผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย่
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เอาละครับผู้ชมครับวันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาผู้ชมหนึ่งกิจกรรม เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้วนั่นคือกิจกรรมตู้อีโว อ่าคุณผู้ชมเจริญผู้ชมกิจเอสมาก ก็คือเป็นชุดจอมโจรเงามายาผู้ชมครับมาแค่ห้าวันเนี่ยโอ้โหพระเจ้าปกติจะมาสามวันเที่ยวนี้มาห้าวันก็ถือว่าดีผู้ชมครับ ก็คือเป็นกิจกรรมตู้อีโวผู้ชมครับสุ่มนะผู้ชมว่าชุดจอมโจรเงามายาเซตนี้ผู้ชมก็คืออันนี้เป็นเซตผู้ชายที่ว่า สูงสุดนะผู้ชมครับซึ่งแต่ละเซตก็จะมีระดับในการแลกไม่ต่างเหมือนกันนะผู้ชมแล้วก็มีระเบิดให้แลกด้วยก็คือถ้าเป็นเซตล่างสุดนะผู้ชมครับก็คือเนี่ย หลักๆอ่ะคนอยากได้กางเกงตัวนี้ผู้ชมของผู้หญิงผู้ชมครับก็ เป็นเซตที่หลายคนอยากได้นะกางเกงผู้หญิงอ่ะนะครับก็คือตัวนี้นะ ถ้าใครยังไม่ได้ก็แลกไปผู้ชมแล้วก็ตัวผู้ชายก็สวยนะผู้ชมถามพี่พี่ว่าพี่สวยพี่ว่าสวยนะ ก็คือจะใช้หินสามก้อนพิมพ์เขียวหนึ่งอันผู้ชมในการแลกผู้ชมเซตนี้แล้วก็เซตนี้ สีทองผู้ชมครับก็ จะใช้หินห้าก้อนแล้วก็พิมพ์เขียวสองอันผู้ชมไม่ว่าจะเซตผู้ชายหรือเซตผู้หญิง หลักๆพี่ชอบหน้าตาของเซตผู้ชายผู้ชมหน้ากากมันเหมือนอนิเมะเรื่องหนึ่ง ที่พี่เคยดู คือมันคล้ายๆกับอนิเมะเรื่องหนึ่งผู้ชมหน้ากากแบบเนี้ย มันเอาไปเล่นต่อได้ผู้ชมเผื่อว่าแต่งตัวตามอนิเมะอะไรเงี้ยผู้ชม แล้วก็ ส่วนตัวแล้วก็เออส่วนผู้ชุดสูงสุดผู้ชมอันนี้ใช้ เจ็ดหินบวกกับสามพิมพ์เขียวผู้ชมครับหลักๆพี่ชอบนะดีมเป็นสีดำมันสวยดีแล้วก็หลักๆเลยตัวผู้ชายพี่ชอบเสื้อ พี่ชอบเสื้อตัวผู้ชายกับกางเกงอ่ะสวย นะครับผู้ชมหลังๆเนี่ยพี่ชอบเสื้อมากเลยผู้ชมแต่ว่ามันแพงไปหน่อยตัวข้างบนเอาแค่ตัวล่างก็พอผู้ชมมา กิจกรรมนี้ไม่สามารถใช้ตัวอีโวได้ผู้ชมครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เอากลับมาผู้ชมต่างกับเซิร์ฟนอกนิดนึงนะก็ จะใช้เพชรในการสุ่มผู้ชมครับก็ถ้าสุ่มได้พิมพ์เขียวก็คือต้องสะสมพิมพ์เขียวมาแลกแล้วก็หินมาแลกผู้ชมซึ่งหลักๆผม ก็จะสุ่มให้ดูผู้ชมครับนี่เดี๋ยวหาว่าไม่สุ่มผู้ชมครับถึงเพชรจะน้อยก็เถอะเพราะว่าหลักๆเอ้าทำไมกดสุ่มไม่ได้ กดเข้ากิจกรรมอ๋อกดสุ่มมันล่างครับผู้ชมเฮ้ย ผมทำคลิปมานานมากนะ ทำไมผมโง่อย่างนี้ อะไรวะเนี่ย มึนนะผู้ชมครับเมากาวหรือเปล่าเนี่ยเออ เฮ้ยอือออกเป็นนาฬิกาผู้ชมครับตามสเต็ปนะผู้ชมก็จะไม่ออกอะไรง่ายๆผู้ชมนอกจากเกลือผู้ชมครับก็ ผมทำใจไว้แล้วผู้ชมเอ้ยอย่างนี้พิมพ์เขียวออกไปนั่นไง มันข้ามไปตาล่าสังหารผู้ชม สุ่มอีกหนึ่งทีให้ผู้ชมดูเล่นๆผู้ชมครับว่ามันจะเป็นยังไงส่วนท้ายมันก็จะออกเป็นเกลือตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้ยเยี่ยมผู้ชมครับเอาไปนี้ผู้ชมก็ประมาณนี้ผู้ชมครับผมสุ่มให้ดูแค่นี้นะถามว่าไอ้พี่ครับทำไมพี่ไม่สุ่มเยอะๆพี่ทำไมไม่เห็นพี่แบบเอ้ยสุ่มเยอะๆเหมือนช่องอื่นช่องอื่นก็สุ่มกันเต็มเลยพี่ พี่มาสุ่มแค่นี้แบบอืม คือต้อง ทำความเข้าใจนิดนึงว่าพี่ไม่ค่อยมีงบขนาดนั้นผู้ชมนะครับ ก็คือว่าพี่ไม่ค่อยมีงบขนาดนั้นและอีกอย่างหนึ่งคือ ที่คนอยากได้ในเนี้ยคือหลักๆพี่มีแล้วผู้ชมพี่ก็เลยว่าไม่รู้จะสุ่มอะไรผู้ชมครับก็คือหลักๆอะที่คนอยากได้อะไรมันเคลลี่
Who wants to go for a run?
โอ้แม่สาวน้อยเธอมาแต่งตัวให้เขาดูหน่อย
I'm fast. I'm re- I love feeling the wind in my hair.
เพราะเธอเป็นตัวที่เราใช้บ่อยนะ เฮ้ยโมโค ไม่รู้จะเปลี่ยนตัวไหนผู้ชมคือเคลลี่ บางทีถ้าเปลี่ยนแล้วผมไม่อยากเปลี่ยนชุดกลับไง
Let's warm up. Don't underestimate me.
เอาตัวนี้แล้วกัน คือผมขี้เกียจเปลี่ยนชุดผู้ชม ถึงผมจะไม่ค่อยเล่นตัวผู้หญิงนะแต่เวลาไปเล่นทีคือแบบว่าขี้เกียจเปลี่ยนชุดให้ตัวผู้หญิงอะบางทีเลือกถ้าชุดเยอะแล้วมันเลือกยากคุณผู้ชมครับเมื่อก่อนเล่นตัวผู้หญิงเป็นหลักชุดก็เลยเยอะนิดนึงคุณผู้ชม ก็กางเกงคุณผู้ชมตัวนี้นี่ นี่คือกางเกงที่เขานิยมใส่คุณผู้ชมว่าเสื้อ เสื้อนี่ผมไม่แน่ใจคุณผู้ชมว่าคือผมไม่ได้แบบว่าดูขนาดนั้นก็เลยไม่รู้ว่าเสื้อเขาใส่ตัวไหนกันคุณผู้ชมครับ แต่หลักๆเหมือนจะเป็นเสื้อเออ อันนี้ไม่แน่ใจถ้าผิดต้องขออภัยคุณผู้ชมสำหรับเสื้อเพราะว่า พี่ไม่แน่ใจจริงๆ คือพี่ไม่แน่ใจจริงๆเสื้อจริงๆเสื้อ เป็นอะไรที่พี่ไม่ค่อยแน่ใจคุณผู้ชมแต่ว่าคือใส่กับตัวไหนก็โอเคคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้ผมว่านะ มันดูสวยแล้วคุณผู้ชม นี่ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมครับก็เอาแค่นี้ก็พอคุณผู้ชมครับก็คือกางเกงก็จะเป็นประมาณนี้เออแล้วก็พี่ไปเจอคลิปคลิปนึงคุณผู้ชมครับใน TikTok คุณผู้ชมครับคือแบบ เป็นการแบบว่าแต่งตัวแบบว่าคือ ฟรีไฟ กำลังจะ X กับ Street Fighter ใช่ปะก็เลยมีคนเอามาทำก่อนคุณผู้ชมคือแบบว่ามีการแบบว่าเอาชุดนะคุณผู้ชม มารวมกันคุณผู้ชมชุดแต่ละชุดอะคือมาแบบว่ายังไงรีมิกกันคุณผู้ชมครับคือให้เหมือนแบบว่ากับ Street Fighter ที่กำลังจะ X กันคุณผู้ชมครับคือแบบว่าที่ ฟรีไฟ ได้ซื้อลิขสิทธิ์แล้วก็ X กับ Street Fighter เรียบร้อยแล้วได้มีคนคุณผู้ชมครับจัดแบบว่าคือ ลองเอาตัวละคร ฟรีไฟ เอาชุด ฟรีไฟ ที่มีอยู่แล้วคุณผู้ชมมาลอง X กันดูคุณผู้ชมว่าเอ้ยมันจะเหมือนกับ Street Fighter เรื่องเรื่องไหนคุณผู้ชมในตัวตัวไหนคุณผู้ชมครับซึ่งพี่ได้เห็นนะที่พี่จำได้คุณผู้ชมครับคือชุดเนี้ย ชุดอาหมวยนี่แหละ แป๊บนึงคุณผู้ชมหากางเกงอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาใส่กางเกงตัวไหนคุณผู้ชมแต่ว่ามันเหมือน อืม แล้วคือมันดูเข้าคุณผู้ชม นี่ อ่าใส่นี่ก่อนคุณผู้ชมโอ้ยกางเกงไม่ใช่ แต่หัวจะเป็นหัวสีดำคุณผู้ชมที่เขาใส่คุณผู้ชมคือมันดูเข้ามันดูเหมือน เดี๋ยวผมจะพยายามหารูปของ Street Fighter มาตัดใส่คลิปคุณผู้ชมมันจะได้แบบดูแบบ เออเห็นหน่อยให้คุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้แบบว่าเห็นว่าเอ้ยมันเหมือนยังไงครับพี่อะไรอย่างนี้ คือแบบว่า มันเหมือนอะคือในมุมมองพี่นะในความคิดของพี่มันเหมือน ก็คือหลักๆเนี่ยแต่ว่าหัวมันจะเป็นหัวสีดำนะคุณผู้ชมครับก็คือจะเหมือนเอาหมวยที่ใส่ชุดสีน้ำเงินใน Street Fighter คุณผู้ชมแล้วก็ จะมีหลักๆจะเป็น ตัวผู้ชายคุณผู้ชม
I'll leave you in the dust.
ที่ว่าเจอบ่อยๆอะ
From the ashes.
คือผมเห็นในเนี่ยเขาทำคุณผู้ชมใน TikTok เขาทำนะคือแบบเขาทำบอกว่า มันเหมือนมากอะคือจริงๆมันเหมือนจริงแล้วก็เออ มีตัวไหนวะจำไม่ได้คุณผู้ชม จำไม่ได้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไว้เข้าหลังผม จะ มาทำให้ดูคุณผู้ชมเดี๋ยวไว้ผมเจอผมจะมาทำให้ดูคุณผู้ชมแต่เอาว่าคือ
Can you feel the burn of desire?
นี่คืออีกหนึ่งข้อดีของเกม Free Fire ที่ผมจะบอกคุณผู้ชมสำหรับใครที่มีชุดเยอะๆคุณผู้ชมครับคือ ข้อดีของมันก็คือแบบว่าสมมติว่าน้องแบบว่าเป็นสายอนิเมะอ่ะคือมีคนหลายคนกระท้วงกันว่าอนิเมะกับ Free Fire ไปด้วยกันไม่ได้เพราะมันคนละเกมมันเป็นเกม Battle Royale
From the ashes, I rise.
แต่ถ้าเกิดน้องแบบว่ามองนิดนึงอ่ะมองในมุมที่แบบว่ามุมแบบ
Let's warm up.
คือมุมที่มันแบบอะไรนิดนึงคุณผู้ชมก็คือจะรู้ว่าคือบางที
Don't underestimate me.
Free Fire อ่ะ มันก็ไปกับอะไรหลายๆอย่างได้คุณผู้ชมเพียงแค่เรารู้จักจับประยุกต์คุณผู้ชมหลายคนจะบอกเอ้ย Free Fire ไปก๊อปเขาหรือเปล่าแต่งตัวเหมือนงี้คือ บางทีมันก็ไม่ใช่การก๊อปคุณผู้ชมมันก็แบบว่ายังไง เหมือนกับว่ามันเป็นการแบบว่าคือยังไงเป็นการที่เราอ่ะเอามันประยุกต์เองคุณผู้ชมคือเป็นการที่เราแบบว่าจับเอานู่นนี่นั่นในเกมคุณผู้ชมที่เรามองแล้วมันแบบเอ้ยมันสวยมันอะไรเงี้ยเอามาประยุกต์คุณผู้ชมเอามา ปรับเอามาแต่ง
I'll leave you in the dust.
เอามาแบบว่าให้มันเหมือนอะในสิ่งที่เราเอ้ยรู้สึกว่าเราชอบอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับประมาณนั้นมากกว่านะ อยากให้มองตรงมุมนั้นมากกว่าคุณผู้ชมครับเช่นแบบ ยังไงพี่จะยกตัวอย่างเป็นตัวไหนดีคุณผู้ชมครับเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอเลือกตัวผู้ชายแล้ว กันแล้วก็
I'm fast. I'm re-
เอาตัวที่หน้าหล่อนะตัวนี้โอเคคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวพี่จะลองเลือกแต่งเป็นตัวอะไรสักตัวคุณผู้ชมครับที่พี่คิดว่ามันเหมือนอะ ถ้าอย่างอันเนี้ยตัวเนี้ยพี่มองคุณผู้ชมแต่คือเสียดายอย่างเดียวคือมันไม่มีตัวมันไม่มีตัวชุดขาวคุณผู้ชมตัวชุดขาวที่ว่ามีควันเนี้ย มันจะเหมือนกับเรื่องเรื่องนึงแต่พี่ไม่แน่ใจว่าน้องจะรู้ไหมเพราะส่วนใหญ่ เอฟ ซี ช่องพี่จะเป็นสายอนิเมะใช่ไหมส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครเป็นสายซีรีส์เท่าไหร่คุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ดูซีรีส์น่าจะเข้าใจว่ามันเหมือน อยู่นิดนิดนิดท่านผู้ชม โอ้ยชุดก็หายากเหลือเกิน <laughs> บางทีชุดสีขั้นสูงน่าจะมีแยกเลยนะ อยู่ไหน โอเคท่านผู้ชมนี่ ไหนเอ่ย เดี๋ยวใส่หัวครบคุณผู้ชมแล้วค่อยเปลี่ยนหัว อืม แล้วหนังก็กินเวลาไปสองชั่วโมง โอเคคุณผู้ชมครับประมาณนี้ ถามว่ามันเหมือนอะไรครับพี่แป๊บนึง เดี๋ยวขอถอดมัดถอดแล้วก่อนคุณผู้ชมครับ แล้วเดี๋ยวพี่ไปเอาภาพมาเทียบให้ดู แล้วช่วยบอกพี่หน่อยว่ามันเหมือนไหม เออถอดมัดกัน โอเคคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่ตัวเล่นเพลงคุณผู้ชมครับคือแบบว่าชุดสีดำ ชุดสีดำมีควันรอบคุณผู้ชมครับคือ <laughs> เล่นเพลงเฉย ชุดสีดำมีควันรอบคุณผู้ชมครับนี่แล้วก็มีเหมือนวิญญาณอยู่รอบคุณผู้ชม เหมือนไหมรูปนี้พี่เอาให้ดู พี่ว่าคล้ายๆนะคือแบบว่าถ้าเกิดใครแบบว่าเป็นแบบว่าคนที่ชอบชมมันก็จะดูแบบดูแบบ หลายคนอาจจะมองว่าการแต่งตัวแบบว่าตามอนิเมะตามอะไรเงี้ยมันแบบว่าเป็นอะไรที่ เหมือนการไปก๊อปของเขาแต่ว่าบางทีแบบว่ามันคือความชอบส่วนตัวคุณผู้ชมและอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้ก๊อปคือชุดเนี้ยถูกออกแบบมาในแบบอื่นแต่เราเอามาแต่งเพื่อให้มันเหมือนเพราะว่าในความชอบของเราเองพี่มองว่ามันก็ไม่น่าจะผิดนะเพราะว่าเรา คือง่ายๆว่าเราเป็นจับชุดนู้นชุดนี้มาผสมกันอะเพื่อแบบว่าเพื่อตามตามความชอบของเราเฉยซึ่งเราไม่มีเจตนาที่จะไปละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่าอะไรของเขานะผู้ชมครับก็ขอให้เข้าใจตรงกันนะครับตามนั้นไปละบ๊ายบายผู้ชมคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยเดี๋ยวลงคลิปไม่ทันวันนี้วันศุกร์แล้วนี่ แค่เลเวลสามแล้วผู้ชมโย แล้วแล้วแค่เราก็เดินทางมาถึงเลเวลสามผู้ชมครับก็ ใช่ปะ ใช่เลเวลสามเอาเลเวลสามนานแล้วผู้ชมครับ โอเคใกล้ถึงเลเวลสี่แล้วนี่เดี๋ยวเราจะรับคนเพิ่มได้แล้วผู้ชมก็เดี๋ยวไว้ค่อยเข้า clan พี่นะผู้ชมใครอยากเข้า clan นะครับก็ รอก่อนตอนนี้ขอไปใส่หัวกระต่ายเหมือนเดิมก่อน พี่ค่อนข้างยึดติดกับมันนะผู้ชมถึงแม้ว่า มันอาจจะไม่ใช่หัวที่ดีสุดอยู่ไหนวะ แต่พี่ก็ยึดติดกับมันพอสมควรผู้ชมสำหรับหัวกระต่ายนะครับเพราะมันน่าจะเป็นเอกลักษณ์ช่องพี่นี่แน่หัวกระต่าย ว้า เท่เหลือเกินไปละผู้ชม